ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ตามขึ้นนะคะทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มา เอาหาปากกาไม่เจอไปไหนวะ ไปไหนไปไหนจ๋า ถ้าว่างเราก็จะมาบอกนะคะทุกคน เรามาต่างจังหวัดนะ ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ได้บอก แต่ว่ากลุ่มบอกทุกวันค่ะ อ่านะคะ วินอะไร อ่า นี่เพิ่มสามตัวไปสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน ติดไว้นิดนึงก็ดีนะคะ นี่นะคะสำหรับลาวสามัคคี ซื้อหนึ่งศูนย์อย่าลืมหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ทุกคนเวลาเวลาดูดูดูที่ตัวเน้นด้วยนะคะไม่จ้า วินสองเก้าหนึ่งสี่นะคะวินสองเก้าหนึ่งสี่นะ ติดอันนี้ไว้หน่อยเด้อ ดูเหมือนรีบนะ <laughs> อะไรเอ่ยหนึ่งสี่ อ่ะนะฮะนะฮะ ส่งรีบๆนะทุกคนส่งรีบๆอยู่นะเพราะว่า ต้องทำเวลา <laughs> อ่ะนี่คือลาวสามัคคีนะ เน้นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะต่างตัววิ่งรูปกับวิ่งกับตัวเจาะนะคะทุกคนดูให้ดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ